Scream หวีดสุดขีด เป็นหนังไล่เชือดภาคต่อที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ มีความสดใหม่ของตัวเอง แต่ก็มีกลิ่นอายของภาคเก่า และมีความเคารพต้นฉบับมากๆ เช่นเดียวกันครับ หนังเนี่ยมอบความบันเทิงให้กับคนดูได้เป็นอย่างดีเลย เป็นหนังที่ดูสนุกลุ้นระทึก หักมุม โหด เลือดสาด ตัวหนังเนี่ยมันสามารถหยอกล้อกับขนบธรรมเนียมของพวกหนังสยองขวัญ หนังระทึกขวัญ แล้วก็มุกจำเจในภาคเก่าเนี่ยได้อย่างสร้างสรรค์เลย มีการ service แฟนที่ไม่ยัดเยียดจนเกินไปครับ และหนังเนี่ยก็เปิดรับคนดูหน้าใหม่อย่างเต็มที่ครับ ใครที่ไม่เคยดูภาคเก่าเลยเนี่ยก็สามารถสนุกไปกับมันได้โดยง่ายฮะ ข้อเสียของมันเนี่ยมีเพียงบางจุดของเรื่องที่มันดูไม่สมเหตุสมผลครับ แล้วก็บางครั้งตัวละครบางตัวมันโง่บรมจนเกินไป แต่จุดนี้เนี่ยมันก็เล็กมากๆนะครับ จนถ้าใครไม่ทันสังเกตก็อาจจะมองข้ามไปได้เลย Scream เนี่ยก็นับว่าเป็นการกลับมาของหนังไล่เชือดจอมแหวกขนบได้อย่างสมศักดิ์ศรีครับ อาจนับว่านี่คือหนึ่งในภาคที่ดีที่สุดอันดับต้นๆของแฟรนไชส์เลยก็ว่าได้ 7.5 เต็ม 10 จากทางเราครับ และนี่คือ review สั้นๆ จาก SitToSee Movie Fanpage สวัสดีครับ